ວາສະໜາ ວາສະໜາເຮັດຫຍັງ? ເອົາ ຄືລົງໄປນອນຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນນະລູກ? ຫືມ? ຄືລົງໄປນອນຢູ່ລຸ່ມ? ສະບາຍດີເດີປ້າລຸງເອີຍ FC ທຸກໆທ່ານເນາະ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງປ້າຈ່ອຍເດີ. ວາສະໜາຈ້າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ເຂີນຫຍັງ? เธอเขินอะไรอ่ะ เธอเขินอะไรอ่ะ ວາສະໜາເອີຍ ວາສະໜາຈ້າ ເຮັດຫຍັງນະ? ວາສະໜາຈ້າ ວາສະໜາ.
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ.
ອີຫຍັງ? ອຸດ ອຸດຢູ່ລະ ອຸດ ອຸດຢູ່ລະ. ມາແລ້ວແມ່ ຕົບແລ້ວແມ່ຍຸງອະ ຕົບແມ່ຍຸງເວີຍ ທານນະ. ຫືມ? ເບິ່ງແມ່ ເອົາໄມ້ຊົນ. ໂຕຫຍັງລູກນະ?
ໂຕ.
ຮະ?
ໂຕ.
ໂຕຫຍັງ?
ໂຕ.
ຊື່ຫຍັງນະ?
ຊື່
ມິກກີເມົາ.
ເມົາ. ເມົາ.
ມິກກີເມົາ.
ມິກກີເມົາ.
ອັນນີ້ຊື່ຫຍັງຄະ? ວາສະໜາຕາຊຸ່ມຊື່ນບໍ່? ວາສະໜາຕາຊຸ່ມຊື່ນ. ວາສະໜາ. ພໍ່ໂຕຊື່ຫຍັງ? ຮະ? ບອກວ່າ ຫຼົງທາງ ບໍ່ຈັກທາງມານະຫະ. ພໍ່ໂຕຊື່ຫຍັງ? ຫື? ແມ່ເດ້ ຊື່ຫຍັງແມ່ນະ? ບໍ່ລະ ແມ່ຊື່ຫຍັງເດ້ນີ້? ເອື້ອຍຜິງເນາະ ຈັກໄດ້ເອື້ອຍຜິງຫະ. ວານນີ້ເພິ່ນເວົ້າແລ້ວ ວານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ຈັກບໍ່ມື້ນີ້? ບໍ່ລະ ຮະ? ເສຍລອຍບໍ່? ເສຍລອຍບໍ່? ນ້ອຍ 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 ນ້ອຍ. ແມວ ແມວ.
ແມວ ແມວ.
ແບ້
ແບ້.
ເອັບ ເອັບ ເອັບ.
ເອັບ ເອັບ ເອັບ.
ມຽວ
ມຽວ.
มู มู แมวฮ้องอันใดแมว หมาฮ้องๆ หมา ไก่เด้
ไก่
เยอะเนอะ
เอิด เอิด
อีเอิ้น เออ มาแล้ว กุ๊ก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  แมว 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 แมว
แมว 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 แมว
เป็ดฮ้องอันใดเป็ดน่ะ
เป็ดน้องคนตู้
เป็ด เป็ดกาบกาบแล้วว่า
กาบกาบ อันที่หนึ่ง
เป็ดอยู่ไสเป็ดน่ะ
เป็ดบัว
เป็ด
เป็ดบัว
เป็ดอยู่หน้าตู้
หน้าตู้ ไปลง
ไผว่าหน้าตู้นะ
นุ่ม น้ำนุ่ม น้ำนมแม่บายรังหนึ่งใน ใน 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 ได้
ใช่ปลาเด้ ปลาใหญ่
ปลาใน ปลา ปลา ปลา
ปลาใหญ่อยู่หน้าตู้เหรอลูก
หน้าตู้
ปลาอยู่หน้าตู้บ่ ปลาบ่
โอ้
โอ้
ปลาใจ ปลาอะไร
ไปใส่มิกกี้เมาส์ ไปใส่มิกกี้เมาส์ อย่าอมไหมลูก บ่อมลูก บ่อม
เปิด
เปิดไฟมันบอก
เปิด เปิด
ฮะ
เปิด
เว้าอยู่ เปิดให้ลูกแน่เหรอ
ลูก
แม่เอ้ย
แม่เอ้ย
เปิดให้ลูกแน่
บอกมาจะดี บอกจะ บอกจะ ปากจะดี
แม่ชื่อหยัง แม่หล่าชื่อหยัง ฮะ แม่ชื่อหยัง จักบ่ชื่อแม่จ่อย แม่จ่อย พ่อได้ พ่อได้ชื่อหยัง พ่อชื่อหยัง นี่ ฮึบ ฮึบ ออกกำลังกาย ฮึบ ฮึบ วาสนา อ๋อ แข้งแม่หัวเข่านะ เฮ็ดหยังอันนี้ คือมีแต่บ่อนถลอกแท้นี่ เจ็บบ่นี่ มาลูก เบิ่งข้างนี้ดู อ๋อ ข้างนี้ก็ถลอกอันนี้ ของคนแล่นเก่งอะ เจ็บบ่ หึ เจ็บบ่นี่ มาลูก หึ เจ็บบ่ เจ็บบ่ แม่ถามนะ แม่ถามก็บ่ปาก แม่ถามก็บ่ปาก ใส่ปลาปลานะ เออ เอามาอีกแล้ว เอา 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 อย่าดึงออกมาลูก อย่าดึงออกมา ไผสิดึง โอ้ เฮ็ดหยังอะ เฮ็ดหยังอันนั้น เบิ่งมันแตกอันนี้ เบิ่งให้กุดเขา นอน ผ้าไผนี่
ป้าป้าบุญ
ป้าป้าบุญ
นอน นอน นอนไม่ยังนอน
บ่อนไผนี่นะ
อาจ้อย
เออ ใส่แม่ แม่เจ้าชื่อหยัง
แม่จ้อย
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 กะป้าชื่อหยัง ฮะ พ่อเจ้าชื่อหยัง พ่อเจ้าชื่อหยัง ป้าบุญเพิ่นว่า วาสนาตาชุ่มชื่น วาสนาตาตุ้มตื้น เฮ็ดหยังกับผ้านะ ผ้าไผนะ ฮะ อึ๊บ เอา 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 เอาไปใช้นะ เอาไปใช้นะ <laughs> บ่ สิเอาไปใช้ ไปบ่นาตู้นะ ไปบ่มื้อนี้ บ่แลดมั้งมื้อนี้ วานนี้บดพี่น้องเอ้ย วานนี้ย่านฝนตกเลยบ่ได้พาเพิ่นไป ยังจังเพิ่นก็อยากไปอะนาตู้นะ ป้าจ่อยย่านฝนตก เพิ่นว่าพายุสิเข้า บ่ได้ไปเลยมื้อวาน เฮ็ดหยังนะ ฮะ เฮ็ดหยังติ้วๆ เฮ็ดอะไรก็บ่คัก แข้วเป็นหยัง แข้วเจ้าเป็นหยังลูก เจ็บบ่ เบิ่งหาแม่เบิ่ง สักเล่มแล้วแข้วนะ อ้าปากให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ อ้าปากป้าลุงแหน่ ให้เบิ่งแหน่ ใช่ เบิ่งหาแม่เบิ่งแหน่ แม่ขอเบิ่งแหน่ เบิ่งหา อ้าปากเบิ่งดู อุ้ย ทูจ้าก่อน อุ้ย เก่งแท้นี่ งามพร้อมอันนี้นะ ทูจ้าว่ะ เอ้ย ยิ้มงามเลย งามเด้อันนี้ โดยเด้อ โดย ทูจ้ามือพร้อมเนี่ย
ทูจ้า ทูจ้า น้ำบ้าเลย
ดี เว้าจังซี่ เว้าจังซี่ ทูจ้า ทูจ้าเด้อป้าลุงค่ะ เว้าดูดู ทูจ้าเด้อป้าลุงค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งอีหล่านะจ๊ะ เว้าอยู่ เว้าอยู่ ทูจ้า ไผสิเฮ็ดแนวนี้ลูกหล่ะ ไม่งามเลยนะ เฮ็ดอย่างนี้นะ ไม่งาม ไม่งามเลยนะ วานาเนี่ย ตุ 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 วาสนา วาสนา วาสนาเอ้ย ลุก ลุกไป ไป ไปหาผ้าไป บ่ซะ แว่น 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 บ่ย้านบ่พ่อฮ้าย หึ หึ
เอาแม่
เอาไหมเหรอ เว้าอยู่ ขอหน่อยเหรอ ขอ ขอ เอา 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 เอามาใช้คือหลายแท้นี่ น้ำไผลูก ฮะ
น้ำ
น้ำไผ
น้ำใบบุญ
เว้าจับเจือ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าหยัง
น้ำ
หืม
น้ำเนยอันนี้ไง
แม่นบ่น้ำ
น้ำไม่เยอะแยะ
น้ำประปาบ่ลูก โอ้
นอน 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 นอน
ฮะ
นอน
นอนในไส
นอน
นอนเหรอ โอ้ ตกเลยลูก ตกนะ ตกนะ ตกตุ้ยนะ เฮ้ย เฮ้ย ใช้เบิ่งหากินใช้นี่คือท้องแปแท้นี่เบิ่งหา คือกินนมมากะลายไปใส่เบิดนี่ คือท้องแปแท้นี่ ฮะ ใช่ เอื้อยพิงเนี่ย เอื้อยพิงมาหลิ้นบ่
อันนี้น่ะน้องนะ ไปได้เงินเลยได้แล้ว หายนอนน้ำนี่นะ
น้ำพิงเมือเฮือนน้ำพิงแล้วบ่ลูก อีหล่าอยากมีหมู่บ่ อยากมีหมู่บ่ ไปว่าแม่พาไปหลิ้นไปบ่ <laughs> ไปหลิ้นหน้าตู้บ่ ไปหลิ้นนำตู้บ่ ไม่ ใช่ป๊าป๊าหล่าไปไส ฮะ ไปไสลูก ฮู้จักบ่นี่ ฮู้จักบ่ ป๊าไปไส หืม เว้าอยู่ลูก ฮะ ฮะ ไปนอนหมุนผ้าพ่อพุ้น อันไหน อันนี้บ่ อันนี้บ่ จ้ะ คือสิมักแฮงเนาะเฮ้ยเนาะ คือสิมักแฮงแนวนี้นะ อ่ะ ยุง ยุง ยุงอ่ะ ไปซะปะ โอเคซะเนาะพี่น้อง ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ่ายคนตื่นแต่เช้าป้าลุงเอ้ย ตื่นแต่เช้าแต่ละมื้อ แต่ตี 4 ตี 5 พอนอนแต่หัวแลงเด้ พอตื่นนอนเลิกบัดตื่นสวย นอนแต่หัวแลงบัดตื่นเช้า ปะปะ โอเคซะเนาะ ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สบายดีลูกอะ